รหัสต่อไปค่ะ งานหนังวัวพิมพ์ลายช้างค่ะ หนังวัวพิมพ์ลายช้างสำหรับตัวนี้รหัสของเขาคือ เจ็ดหกศูนย์แปด ค่ะ เจ็ดหกศูนย์แปด ค่ะคุณพี่สำหรับตัวนี้ ตัวนี้ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่งเนาะแล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ สาม นิ้วเต็มค่ะ ราคาป้ายของเขาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ค่ะสำหรับงานหนังวัวพิมพ์ลายช้างเนาะราคาป้ายกัญญาไว้ขายนักท่องเที่ยว ในไลฟ์สดกัญญาเอาราคาคนไทยให้คุณพี่ ซี เอฟ ไปเลย สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สองสามเก้าศูนย์ นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นงาน สาม ช่อง สิบ ค่ะ หนึ่ง ช่อง สอง ช่องนะ แล้วก็ด้านหลัง สาม ช่องค่ะ งานหนังวัวพิมพ์ลายช้างข้อดีของเขาคือน้ำหนักเบามากๆ ตามที่กัญญาพูดย้ำไปหลายรอบเลยเนาะ แล้วก็ล็อตนี้นะคะ เป็นล็อตที่กัญญาอัปเกรดมาให้นะคะ ก็คือปรับปรุงหน้าตาโฉมใหม่มาให้ หน้าตาของเขาจะเรียบร้อยดูทันสมัยมากขึ้น สอง คือมีงานหมุดปักก้นให้นะคะ ปักหมุดไว้ที่ตรงฐานรองให้นะคะ ฐาน นี่กัญญาให้ฟังเสียงฐานคือเสริมแข็งแน่นหนาเหมือนเดิมนะคะ สายกระเป๋าจะเป็นงานสายคู่ตัว สี่คืออะไหล่ของเขาเป็นงานสีทองเงานะคะ เป็นสีทองอ่อนนะ อะไหล่จะเป็นชุดใหม่ล็อตใหม่นะคะ สวยมาก น้ำหนักเบาเวอร์นะคะ ใช้นิ้วเดียวเกี่ยวได้เลย นะตัวเนี้ย สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสะพายเข้าตัวนะสะพายขึ้นมาเป็นลักษณะนี้งานหน้างานหน้ากว้าง สิบ นิ้วค่ะคุณพี่สะพายท่องเที่ยวนะ work มากใบนี้คุณพี่บอกเลยร่มพับสั้นใส่ได้ กระเป๋าสตางค์ใส่ได้ โทรศัพท์มือถือช่อง สิบ ด้านหน้าสุดใส่ได้ทุกไซส์งานนะคะคุณพี่มีของจุกจิกนะ มีใครจะเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ใส่ร่มพับสั้นใส่กระเป๋าสตางค์ยาว ตามด้วยใส่ พาสปอร์ตนะคะเก็บได้ครบทุกส่วนแน่นอน ตัวนี้ร่มพับสั้น กระเป๋าตังยาว ด้านหน้า โทรศัพท์มือถืออาจจะอันนี้เอามาใส่แป้งพับก็ได้ หรือว่าของจุกจิกอื่นๆได้นะคะ ตัวนี้ work มาก เบามาก น่าใช้งานมากๆ อ่ะ เจ็ดหกศูนย์แปด นะคะ สามสีพร้อมส่งค่ะคุณพี่ สีแทนค่ะ สีแทน สีดำ แล้วก็สีตาลค่ะ ตัวนี้เป็นงานหนังวัวนะคะ แต่ว่าพิมพ์ลายช้างลงไป ลวดลายหนังของเขาก็จะละไมคล้ายคลึงกับงานหนังช้าง